ไอแทบทั้งวันคันคอเหมือนมีอะไรติดอยู่ยิบๆในลำคอ บางครั้งมีเสมหะที่รู้สึกกลืนไม่ลง อาการเหล่านี้หลายคนอาจมองว่าเป็นแค่เรื่องเล็กน้อย แต่จริงๆ แล้วอาจเป็นสัญญาณที่กำลังบอกว่าระบบทางเดินหายใจของเรากำลังทำงานหนัก และถ้าปล่อยไว้นาน มันอาจลุกลามไปสู่ปัญหาที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะ ปัญหาไอบ่อย หรือคันคอเรื้อรัง อาจมาจากการเผชิญกับฝุ่น PM 2.5 ควันบุหรี่ หรือมลพิษที่ลอยอยู่ในอากาศรอบตัวเรา ยิ่งในยุคที่อากาศเต็มไปด้วยสารระคายเคือง ระบบทางเดินหายใจของเราต้องทำงานหนักขึ้น และนี่คือจุดเริ่มต้นของอาการอักเสบในหลอดลมและทางเดินหายใจค่ะ ดูแลทางเดินหายใจตั้งแต่วันนี้ด้วย broccolize broccolize ออกแบบมาเพื่อดูแลสุขภาพปอด และระบบทางเดินหายใจของคุณ ด้วยสารสกัดธรรมชาติที่ผ่านการวิจัยรองรับ ไม่ว่าจะเป็นบรอกโคลีช่วยขจัดสารพิษและลดการอักเสบในระบบทางเดินหายใจอะเซโรลาเชอรี่เพิ่มภูมิคุ้มกัน ลดการติดเชื้อในทางเดินหายใจ มะขามป้อม ช่วยบรรเทาอาการไอและขับเสมหะ ลดการระคายเคืองในลำคอเฮสเพอริดิน บำรุงหลอดเลือดในปอดให้แข็งแรง และช่วยให้หายใจโล่งขึ้น และยังมีวิตามิน E D และ B6 ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและฟื้นฟูสุขภาพปอดเพียงวันละ 2 เม็ดง่ายๆ คุณก็สามารถดูแลปอดและระบบทางเดินหายใจได้อย่างครบวงจร สนใจปรึกษาเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่ @broccolize สุขภาพดีเริ่มต้นง่ายๆ จากตัวคุณค่ะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ LINE @broccolize